สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวันนี้ครับโอ้โหฝนตกมากเมื่อคืนนี่ครับ น้ำขังกำลังดี มาอีกแล้วนะครับมื้อแลงครับ แต่ตอนนี้ครับ ไม่รู้จะหมู่หรือจ่าครับผม คึมคึมอยู่ครับ โอกาสจะตกมีสูงมากครับ โอกาสจะตกประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่รู้จะรอดหรือจะร่วงครับอันนี้ทีมงานมาแล้วครับ กินข้าวอยู่ครับ ทีมงานกำลังกินข้าวอยู่ครับพี่น้องเอ๋ย ไม่รู้ว่าจะได้หลายได้น้อยปานใดครับวันนี้ครับบรรยากาศแบบนี้เนาะครับ ก็ไม่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาที่บ้านศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม จากนั้นก็ซอยดันซอยอยู่ด้วยครับ ราคางานฟิตขนาดนี้พี่น้องเอ๋ย จักสิว่าจังไดดีครับ สร้างมันกำลังกินข้าวกันครับ แปดโมงกว่าๆมันกินข้าวหน้างานกันครับผม สนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม รถสร้างกับข้างในสิออกได้บ่เนาะถ้าฝนตกเนี่ยบรรยากาศดีๆ ฝากติดตามทาง Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ติดตามทาง TikTok ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม ไม่รู้จะทำได้ขนาดไหนโอ้พี่น้องครับ แฉะมากครับตรงนี้ครับ ไม่รู้จะทำอะไรได้อู้แฉะแฉะเบิ่งพี่น้องครับตกขี้ต้มแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยตกขี้ต้มก่อนลูกน้องข่อยอีก ด้านหลังนี่ก็แชร์ครับ เมื่อกี้สร้างเฟอร์นิเจอร์แบบแบบเพิ่นโทรหาผมอยู่ครับ ขาดบานพับอีกแล้ว เพิ่นกินข้าว อันนี้ทีมงานสาวสาวเรือน้อย เดี๋ยวไปมูนทุนสาวน้อย สาวเรือน้อยกว่าหมู่พุ่นได้ยินแต่เสียงครับ พากันเอาฝนมาอย่างนี้จะปี
เอาคนมานอนเล่นค่ะว่าวันนี้จะได้นอนเล่นหรือจะได้ทำอะไรยังไม่รู้เลย
เอาฝนมาทำอะไรนี่ สงสัยเราต้องกลับ
ดูบรรยากาศ
<laughs> ดูบรรยากาศครับ
ไม่รู้
น่านอนมากกว่าน่าทำงาน
ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไร
บรรยากาศ
มาจะจะหายไหมคะเอาเจียวไปไว้
ผู้ใดมาไอ้เฮ็ดขี้ต้มมานี่แต่ไอ้ตกขี้ต้มมาเลย
หนูบอกให้ใส่บูทใส่บูท
<laughs> อ้าวเจ้าโดก็อยากกินแต่เขามาตรวจเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังครับนี่ที่คุณปูนะครับนี่
อยู่ไหนปูนมันยังไม่มาเลย
นี่ครับเปิดการกินข้าวแล้วแล้ว กินเมียนของเมียนสิ่งเมียนของครับแล้วก็ เตรียมตัวจะทำงานแล้วครับผม แจ็คซี่หน่อยหลายพี่น้องเอ้ยอันนี้บอรูคือกัน จะได้อะไรบ้างครับ ทีนี้ก็ฝากกดติดตามครับว่าวันนี้จะได้น้อยได้เยอะได้หลายเท่าไหร่ครับอันนี้ บรรยากาศครับแต่ว่ามาดูรั้ว ความสูงระหว่างรั้วในกับนอกยังสูงอยู่ครับ แต่รั้วเราก็ยังนิ่งๆอยู่ครับ นู่นจะดูไปแล้วเดี๋ยวคุณปู่ก็ด่า รู้สึกช่างตามหาปูนปูนค่อยเสียพี่น้องปูนเสีย เดี๋ยวต้องไปตามร้านก่อนครับว่าปูนไปอยู่ไหนมา เมื่อวานเป็นมาส่งครับเป็นมาส่งอีกใส่หนึ่งพี่น้องเอ้ย คนขับกระเด็น สั่งให้ลูกหมูหนึ่งไปเหมือนพูดครับพูดครับอ่ายูทูบเบอร์พูดครับส่องอ้วนๆกับส่องดำๆครับพุ่นนะกระมุมกระมุมบ้านนะครับพี่น้องครับพุ่นนะ มาพุ่นนะ นี่นะครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวจะปีนี้ใส่มานิดเดียวนะครับนี่ นี่คืออ่ามันลุ่งร่วงจากตู้เซฟครับเพิ่นก็เก็บมาใส่ นะครับดูยูทูบเบอร์ช่องอ้วนๆนู่นครับพุ่งใหญ่ๆโคโลโคโลมากเลยครับ นี่กันนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งครับนี่ครับยูทูบเบอร์คนอ้วนๆกับคนเสื้อดำๆนะครับนี่ครับ พุ่นครับเห็นพุ่งใหญ่ๆมากเลยครับพี่น้องครับพุ่นอ่ะ พุ่นครับก็เสื้อดำๆมาแล้วกันเลยครับพุ่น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  พุ่นครับพุ่นพุ่นพุ่นครับพุ่งใหญ่ๆแล้วมานะครับผม พุ่นครับเพชรโคโลโคโลอยู่ครับ พุ่น <laughs> ยางมาเลยค่ะเนี่ยมาเลยยางมาพี่ ยางมาเลย ยางมา เดินมาเลย <laughs> เรามาหายางมากครับแล้วยางตกขี้ต้มพอทำนักเราหลาย ระวังฝ่าพาได้จะปีมึงนะผู้พี่น้องครับ ทั้งสอยแขน พระให้ในข้ออีก
อันนี้ของขลังค่ะ
อันนี้ของขลัง
กันกันก่อน
ย่านฟ้าผ่าสติ มันมันรักษาบ้านเป็นหลายแบบพี่น้องสนะเพราะเราอยู่ใส่
จะเอายังไง อีอีผาอย่ากินอย่ากิน
<laughs>
โอ้ยถือกล้วยไปให้มั่ว คนกินบ่ได้
เบิ่งแน่พี่น้องซื้อว่าไปให้งัวเพิ่นเด้อบ้านนั้นเพิ่นว่าบ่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 เฮ็ดเกษตรกรรมพี่น้อง
งานสิกินบ่ได้จะไป
บ้านนั้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนามีงัวตั้งสิบ ยี่สิบตัว
ว้าวไปปันว่าเห็นเนาะไปดูก่อนไหมนี่ขอกน่ะ
อีหลีตัวเดี๋ยวพวกนี้มันบอกเดี๋ยวว่าจะปีมีประมาณยี่สิบกว่าตัว
เสื้อลูกน้องน่ะไปกินเขาบ่ได้ดอก
เออเพิ่นว่ามันตายไปบักหลายหนึงแล้วอยู่ สองสาม ตัวเขาว่าสมน้ำหน้ามันแน่เพิ่นว่า เพิ่นบ่แม่นคนเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเพิ่นอยากไปเลี้ยงงัวนำเขา นี่
แกแต่งงานก็สิตายอะไรงี้จะไปเลี้ยงงัวไปเอาปูนมาจะสามสิบลูกก็บ่ให้เอามา
นี่เดี๋ยว
ว่าปูนเขาสิมาส่งตอนใด
เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่จะโทรหาให้เดี๋ยวนี้แหละนู่นครับ
ปูนบ่มาง่ายมันขึ้นรอบแรก
ปูนครับ ยูทูบเบอร์ช่องนั้นครับพี่น้องครับ เกือบ ตกขี้ตมแล้วหนึ่งครับผม
คุณกรอกจากถอดทิ้งไปเลยค่ะเดินตีนเปล่าค่ะ
เออเดินติดเปล่าเลย เออเอาเอามาเบิ่งมาเบิ่งยางมาเบิ่งนี่นะครับยูทูบเบอร์คนนั้นครับ ตกตกกันแค่หน้าครับพี่น้องครับ
ไม่ตกกี่ต้มก่อนเห็นภาพงามๆเนี่ยจะภาพเร็ว
พี่พี่ตกไปแล้วพี่ บ่ได้เพิ่งมาหันโอ้ใครเกือบได้ภาพเดี๋ยวครับได้คลิปเด็ดแล้ว
เศรษฐีร้อยล้านยางมาตกกี่ต้มให้เบิ่งแหน่
เพิ่นน่ะ เห็นไหมรองเท้าแตะมีประโยชน์ตอนนี้เห็นไหมทำไมต้องใส่แบบนี้
เพราะว่า
กลัวมันหมื่น ใช่กลัวมันหมื่น
พ่อใหญ่สร้างครับเพิ่นลูกน้องเพิ่น
<laughs> สิเห็นยังได้ระบาดที่พ่อใหญ่ฝนตกแบบนี้บาดนี้
ใส่เราฝนตกฝนใส่สิตก
นั่นแล้วกัดจับสาปูนเลยฝนตกมาไหลเงยเงยออกที่ไหนบาดนี้ ตายแท้บาดนี้ข่อย
แต่ว่ามันติดตกอีกสองมืออยู่
เมื่อนี้ล่ะคือสิตก เดี๋ยว เดี๋ยวจะปีจัดการเองครับ แต่ผัวละผัวละไปหายหายฟังใดวะโอ้ฝุ่น อันนี้ไปสดผัวเราซื้อครับพี่น้อง โอ้เราอยากลงคลิป
เจ้าว่าเจ้านายเจ้าเนาะเอ้ยเนาะ
<laughs> เราอยากลงคลิปเอาเอาเต้นให้ครับเบิ่งแน่มามาแล้วตัวจริงต้องเต้น <laughs> แม่พญาใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
อ้าวไปจังไง
หันยังจะมีมาฝนมาตกดอกแล้วเป็นแม่แรง
หนูบอกเป็นแม่แรง
แมน
จะแม่แรงจังได้นอนน้ำผัวสู่มือ
<laughs> ก็แม่แรงแล้วเนาะเพราะว่าจะมาใช้ฝนมาตกมือนั่น
สาธุ
<laughs> นี่ครับเตรียมสิ่งเตรียมของครับพี่น้องครับ
เลย
บรรยากาศได้มื้อนี้ครับนี่ครับ ยูทูบเบอร์อ้วนๆนี่ก็อย่านั่งหลายเดี๋ยวเดี๋ยวหัวค่อยสิค่อยสุด
นะ
น้ำหนักเจ้าเกิน
โอ้ยถ้าผมนั่งแล้วหัวสุดกับ เอาพี่ใหญ่มาลื้อสันแล้วแต่สิสุดง่ายปานนั้น
น้ำหนักเจ้าเกินหลายโพด
ให้ผมอีกห้าร้อยคนขึ้นกับว่าสุดได้นี่มาตรฐานได้นี่ฮู้บ่มาตร
ปาดค่าขนาดพ่อใหญ่บ่าวโทษรับประกันคุณภาพลองสุกเบิ่งมาสิเป็นยังไงลองเอาลองลองขยมเบิ่ง
มาตรฐานนี่เจ๊จำปี้เฮ็ดนี่บ่มี
เอา เจ้าลองลองขยับนางนางเบิ่งแบบเพิ่มพลังอ่ะกระโดดเบิ่งกระโดดเบิ่งลุกขึ้นกระโดดเบิ่งดูลุกขึ้นกระโดดเบิ่ง
มากง่ายปานนั้นดอก งานเจ๊จำปี้เฮ็ดสิไปสุดง่ายปานนั้นจังได
ลุกขึ้นกระโดดเบิ่งบ่เทื่อมันอันนี้ มันเป็นจังไดลุกขึ้นกระโดดเบิ่ง
ไอ้พ่อใหญ่สร้างขึ้นมากับบ่สุด นี่
<laughs> หมดนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับที่มันก็อันนี้ครับพี่น้องครับคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ